ยกยก เออยก ยกแล้วพี่น้อง บาทแรกแห้งหมานมาเนาะบาทแรกแห้งหมานมาเนาะเป็นไหนนุ่มดามน ตัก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 เร็ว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 ตักตัก พี่น้องคุณจ้า คุณพี่น้อง คุณพี่น้อง ตักเร็วนุ่มหนามนเร็วเร็วเร็วพี่น้อง สะดุ้งแรกนะจ้าเด้อช่วงนาทีทองช่วงนาทีทองตักเร็วปากคอไป หืมหืมอีหยังปะนินปะนินใส่งามๆพี่น้อง ร้านขายเนาะ มีเบิด อืม เพิ่นก็อันนั้นให้ความปลอดภัยเต็มที่เนาะบ่ว่าสิเป็นตรวจ แอลกอฮอล์
ผู้ใดบ่ได้ยิงมาได้เด้อผู้ใดยิงแล้วก็แล้ว
<laughs> ยิงให้เรายิง
ครับ หน่วยคัดกรอง
อุณหภูมิจะได้สบายใจ
จ้า
สองสิบ
เพิ่นให้ความปลอดภัยเต็มที่จ้าป้องกันโควิด ตามตามมาตรการ
อันนี้เด้ ครับห้าม
<laughs>
เพิ่นน่ะว่าจังซั่นเด้
แทงหวย
สามหกสี่จุดสี่
ใหญ่ไปทางคุณกันเด้อ
จ้า
จ้าบ่แม่นจ้า อันใหญ่ไปทางคุณกันเด้อ นุ่มน้ำมนต์แม่เห็นแม่บ้านแน่แม่เบิ่ง
จ้า
ครับ
ประจำแม่แม่อยู่บ้านเชียงยืนเนี่ยแม่เบิ่งประจำแม่อยากเห็นหน้าแม่บ้านแม่บ่เห็น
จ้าขอบคุณจ้าอ๋อ
นี่แหละครับ
จ้า
เออแม่มักเสียงหัวกับเสียงถืกปากโอ้ดีหลายโอ้ดีหลายแต่ว่าถืกปากโอ้ดีหลาย
จ้า แม่นแม่ แม่น ต้องลุ้นเนาะ
อันน้องน้องบ้านอันอำเภอเพ็ญนั่นแม่เบิ่งประจำแม่มักหลายว่าสิไปอยู่
จ้าขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณหลายๆจ้า
คุณแม่มื้อแม่โทรไปอยู่
จ้า
เออเด็กๆเด้อ
ครับ สวัสดีครับแม่
จ้าหวัดดีนะลูกอัน
แต่ว่าสิลุ้นนำเลาฮอดพู้นล่ะมื้อนี้มันน้ำตื้น
แม่ว่าสิเอ้ยแม่น แม่บ้านบ่ออกโทรศัพท์อันหน้าโทรศัพท์เห็นจักเที่ยเห็นแต่หนุ่มหน้ามนต์แม่ว่า
มีแต่เสียงบ่แม่
แม่มักเสียงฮ้ายหลายแต่ว่าปาดถึกแม่มักเสียงหลาย
จ้า เชียร์ม่วนๆนำกันจ้า
จ้าจ้า อันพอดีปลาถึกแม่มักโอ๊ยเสียงปลาถึกแม่มักหลายแม่มักเสียงเสียปลา
จ้า ขอบคุณหลายๆแม่
แม่เบิ่งประจำ
ครับ
จ้า
ไลฟ์สดประจำ
ครับ
จ้า ไป เอฟ ซี ยามเมืองตลาดก่อนแม่
ย่างตลาด แม่ค้าแม่ขาย
ขนาดนั้นเนาะนี่ขนาดหงกงเนาะไฟฟ้าจ้า
ครับ
แม่
บ่แม่นบ่แม่น
ปลาเก๋าอยู่นี่ผักเก๋าอยู่นี่เด้อพี่น้อง
ขนาดเห็ดหอม จ้า
พี่ก็งาม
มามาซื้อ มาเหมามาเหมาของบ้านของสวน
คะน้ามีแต่ต้นงาม ครับพี่น้อง มาตึกปลาก็ได้ปลาแล้วก็ซื้อผักซื้อหมี่เมือบ้านไปกินนำ <laughs> ไปพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
มาขาย ยายเฮ็ดอันกระเทียนอะไรเจ้าของเวลาบ่เจอเอาคนขึ้นจังซี่เออจังซั่น โอเค
โอ้ ขายผักขายหมี่
งัดนี่ขึ้นงัดนี่ขึ้นเอองัดอย่างนี้สิ งัดขึ้นจังซี่อันเนี้ยเนี่ยตัวหัวเนี่ย อ้าวจ้า
อา <chuckles>
ได้บังไหนได้บังไหน
สวัสดีครับ
บ่ทันได้ลงฮอดตัง
เออแต่ว่าได้หมองยืนบ่
เพิ่งสิมาฮอดได้หม้องอยู่
อ๋อโอเคจ้าอันนี้ได้ตื้นๆออกได้ตื้นๆ
อืมครับ <laughs> ครับ
แต่แต่ตัวนี้ตัว
อืม
เอามันขายผัก
ต้มเส้น ต้มเส้นสวัสดีครับ
จ้า
<chuckles> ไป ครับ แม่นครับ สวัสดีครับ
มารอนะแม่ดิเร็ว
ฮะ
มารอนะแม่ดิมาเร็วเร็วเร็ว
อ้าว ผัก ผักครับ ผักตับแก้วครับนี่ครับ
ถามกันน่ะ ถามในเด้อ
มาเลยมาเร็วมาเร็วมาเอาพี่กัน
อันเอฟ ซีเอฟ ซี เอฟ ซี
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ <chuckles>
อันถามเนี่ย
แม่แล้วหรอก
เอาเลยครับแม่ กินแล้วครับ
ก็สอบปนี้เขาก็สอบปนี้กินไม่ได้
ครับ อุ๊ย ต้มเส้นเป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ นะ
แม่มาแม่มา
เอาเลยครับ ขอบคุณครับ
ประตูน่ะเล่าบ่หันน่ะ
ลูกเปล่าตัวครับ
พูดได้ไหม
ครับ
ขาขาสะดุ้งนี่เพิ่นถามว่าขาสะดุ้งซื้อซื้อได้ซื้อใสน่ะ
สวัสดีครับแม่ <chuckles> ครับ เอาเลยครับแม่ โอ๊ย เป็นตาแซ่บแต่ตำบักหุ่งแหมครับ <chuckles> ครับ
ไปแม่ไปนะ
<laughs> ครับ เข้ากล้องแล้วครับ <chuckles>
โอ้น้ำพอดี
ครับ แม่ค้าแม่ขายครับ ขายผักขายหมี่ได้ปลาแล้ว แล้วก็อย่าลืมซื้อผักซื้อหมี่ติดไม้ติดมือเมือบ้านเด้อพี่น้อง ครับ ครับ ว่านตลาดนัดครับ โอ๊ย แม่ค้าขาย ข้าวจี่ครับพี่น้อง หลายอยู่ตั่วเนี่ย บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ย ลานตลาดนัดครับ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม พี่น้อง รองผู้ว่าเปิดงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อเตรียมพร้อมแล้วบ่เนี่ยเซียนสะดุ้งเซียนแหจ้า พิกัดมือนี้เนาะจ้าเนาะหนองโอนตำบลเชียงพิณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง
ครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงท่านท่านรองอยู่ครับ
หนองประมงสองจ้านี่ ประมงหนึ่งวันที่สิบสี่โอวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อประมงหนึ่งอันนี้ประมงสองจ้า
หวานแหแล้วนะครับแหแป๊บนึงนะครับ ใจเย็นครับดูน้ำกันฮอดที่โมงหมดแล้วครับเมื่อนี้เอาหัวเอาแป๊บนึงครับเออ
พี่น้องบรรยากาศเตรียมพร้อมแล้วจ้าหมวกสีแดงนะมือนี่สัญลักษณ์จ้า นุ่มหนามุ่นก็ใส่สะดุ้งสิบเอ็ดศอกพี่น้อง
เป็นบ้านแหสู้ พี่น้องเขาเบิ่งว่าเพิ่นสิบ้านแตกคือเฮาบ่
สี่เส้นเอ็นสามสิบจ้า
แป๊บเดียวครับใจเย็นๆครับเนี่ย อยู่ฮอดสี่โมงหมดแล้วครับส่วนมากก็บ่อยู่ทำกันโดนมานั้น <laughs> เออ ใจเย็นครับใจเย็น นะครับ มาทั้งนาเตรียมไว้แล้วนะ
บรรยากาศความพร้อมพี่น้องความเตรียมพร้อมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า
เอาแตกด้วยครับ
เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเตรียมพร้อม
พี่น้องมาเท่านะครับเตรียมตัวนะครับ
<coughs> โอ้ยโทษจ้า
ตัวแทนนะครับท่านรองผู้ว่าเพิ่นวานลงไปนะครับเพราะแหเพิ่นวานลงไปพี่น้องเขาก็ยกได้ทันทีเลยนะครับ เตรียมตัวครับ นะครับเดี๋ยวบนกำลังสุวานนะครับบนวานลงไปก็ยกได้ทันทีเลยนะครับ
<coughs> เตรียมตัวเตรียมตัว
เอาลุง
วานยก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  ยกยก เออยก ยกแล้วพี่น้องบาดแรกแห้งหมานมาเนาะบาดแรกแห้งหมานมาเนาะเป็นไหนนุ่มดามนตัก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 เร็ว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 ตักตัก พี่น้องคุณจ้า คุณพี่น้อง คุณพี่น้อง
กำลังจะได้ลูก
ตักแล้วหนุ่มหนามนเร็วเร็วเร็วพี่น้อง
ครับ ครับ
สะดุ้งแรกนะจ้าเด้อช่วงนาทีทองช่วงนาทีทองตักเร็ว ไปยังไหนพี่น้องตักตักหนุ่มหนามนเร็วเร็ว
เอาเอาเอา
รุ่นพี่น้องรุ่นซอยกันหมดจ้า
เอาพี่น้อง
ไปไปไปอู้ยเพียปลา
บ้านเฮาลงไปคนหน้านะพญาทอง
ปลาอยู่ไหนเพีย
ไปห้าวตรงหน้าแหน่ะ
ปลาส่งแหแล้วนั่น
น้องหนุ่มหนามนจ้าจากนั้นแม่บ้านก็สิไปยืนอยู่เสียอยู่ทั้งขางแล้วพูละ
ผลงานมันเรื่องเป็นไงบัดเนี่ย
เร็วเร็ว
เออมันมานเด้อครับพี่น้องเอามันมาน เอากับที่ขายปลากับมาชนสัมพันธ์ แต่ว่ากุ้งท่านได้ได้หลายกับมาขายได้ครับเออ
พี่น้อง อันนี้ก็แหจ้านี่แหแหกำลังตุ้มมุน
เออครับถ้าเราจะได้กุ้งหลาย
เอายกยกหนุ่มหนามนยกยกยก
แน่นอนครับแน่นอนนะครับก็จะถูกต้องแหกับอาจารย์นี่
ช่วงนาทีทองเอาแล้วได้ปลาจะไหลมันมัน
นะครับ เออ เออครับเป็นของจริงครับของจริงเออว่าได้เตรียมกันเออเพิ่นโอ้เป็นเนาะเป็นวันแหเปียกได้เป็นหลาย
ทางขวาทางขวากระวัง
ตัว งามครับ มันมาเองครับป่ามันรู้ด้วยครับว่ามันสิบ้าน
ถึงไดพี่น้อง
เออ
เออพูดแล้ว
ผู้มันสั่งหลายนะครับป่าเออมันแหงโอ้
หนุ่มหนามนอยู่นี่พี่น้องได้ตื่นตาม
นี่นะครับผมว่าแห
เออ โอ้
มาจอง
ปาน
ขาดบ่ล่ะ
มันเต็มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เอา
น้ำมันหน่อยนะครับ
โอ้ เอาเข่าโอ้เออโอ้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 เอาเอาเอา
ผู้ใดว่านแห
เออ เอา ตัวกุ้งเออ
บรรยากาศพี่น้อง
เออเอามาเอาป่าไปเข้าไปย่างพี่น้อง
จ้า ยกยก
เอ่อผู้ใดได้กุ้งนะครับนำขึ้นมากองด้วยการได้นะครับ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว
กุ้งนะครับ
อยู่ปะอยู่ปะ
เออ แต่มาขายนะครับเพราะว่าท่าน จะเข้ากับรับซื้อหลายท่านก็อยากได้กุ้งเพื่อบ้านนะครับ
ว้าวปลา ปลาเลี้ยนต่ำขาแม่บ้านพี่น้อง
ครอบครัวเพิ่น
<laughs> ปลาเลี้ยนต่ำขาควาย ปักบ่ เอาดีๆน้องน้ำมันเอาดีๆ อ้าวเป็นจังซั่น พี่น้องอุ้ยสวายตัวนี้บ่ ตัวนี้บอนฝากเพิ่น <laughs> ปลาบิน <laughs>
ฝากพี่ให้โดยเฉพาะแล้วการว่าอาจจะต้องของมาจากทางไหนพี่น้อง
ว้ายเร็ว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 
คนนั้นครูเลยพี่น้องเด้อ
ตะเพียน
อันนอนก่อนเจ้าของสำหรับผู้ที่เนาะ ครับสำหรับกรรมการนะครับ
ตะเพียนบ่ อันไหน
เอาหมวกกลับขึ้นมาเช็คในที่กองอำนวยการนะครับเพราะว่าจะได้เช็คยอดนะครับ
ปลาจีน
สำหรับท่านใดที่มาที่หลังให้มาซื้อที่กองอำนวยการนะครับ นะครับ
ไล่ไปยาวๆเนี่ยเถอะเนาะตากันนะ
ท่านที่มาที่หลังมาซื้อที่กองอำนวยการนะกรรมการครับ ทุกท่านที่ ถือหมวกไปให้เก็บกลับขึ้นมาด่วนเลยนะครับเพราะจะได้เช็คยอดนะครับ
บาดบาดหนึ่ง <laughs> อืม อืม โอ้ อย่าโดดอ่ะปลาโดดหนีคน อ่ะก็ได้สู้ด่างอยู่พี่น้องสถานการณ์เดี๋ยวนี้เนาะจ้าเนาะ หมางสู้ด่าน อืม อืม น้องบรรยากาศแม่บ้านให้เบิ่งบรรยากาศผู้หมานกับหมาน จ้า ลงหนองมือนี้พี่น้อง ตะเพียนน้อยพี่น้อง โอ้ย แน่นอนแน่บ้าน ได้ปลาหยัง ปลาจีนนี่ก็เอาพี่น้อง เออ ที่ตำมือดิ อืมงมหนามนพี่น้อง โอ้โดด มึงมึงเพิ่นลมมึงเพิ่นงมมึงเพิ่นงมมันลากเข่าติปลาลากเข่าติ วิธีหากินบ้านๆพี่น้อง สะดุ้งแหเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บัตรราคาสามร้อยพี่น้อง สัญลักษณ์บัตรก็คือหมวกสีชมพูหรือว่าสีแดงเฮานี่ล่ะจ้า หนุ่มหน้ามนก็ได้ปลาตะเพียนพี่น้องปลาตะเพียนน้อยนะจ้าปลาปีหนึ่งเท่านั้นปล่อยปีต่อปีพี่น้อง เออ ตักตักตัก น้ำมันตัก คณะรองผู้ว่าเพิ่นก็มา เยี่ยมชมเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยก็ซอยพ่อซอยแม่พี่น้อง โอ้ยปลาคอปาด หืมหืมอีหยังปลานินปลานินใส่งามๆพี่น้อง อืมพี่น้อง ปลามันอยู่ตื้นๆนี่บ่ แล้วมองมัน <laughs> ปลาหยังวะเนี่ย
จักสิเอาจักสิบ่เอา จุ่มเรียนนี้ก็มี
โอ้มันแล่นไปแล้ววะ กันซุ่มซุ่มซักปลาบ่ โอ้
ขังป่า
คันถือมันสิแล่นรถบ่ หือ ได้บ่ ได้อีดีพี่น้อง โอ้ ตักแล้วตัก เอาข้าวสารเสกเสกไปเลย อืม เออ ไปหยัง
ผู้ว่า
<laughs> อันนี้น้อยวะ บ่ไปหยังเอาน้อยๆเอาแล้วดูๆก็ได้
ทางมาเมื่อนี้นะครับคณะกรรมการทุกท่านทุกคนนะครับเชิญนะครับ รับประทานอาหารนะครับ
เนี่ยทางเนี่ยทางหลังเจ้าน่ะ
ของเมื่อการนะครับ
เอาลงรถ รถหมุนหน้าหมุนหลังรถ สิถึงมาบัดฟุกอยู่ดอก เออ เสียงเพี้ยนสาวห้องอยู่ทางพุ่นถึกป่าใหญ่บ่เหรอ พูดอ่ะ <laughs> ห้องแทนแม่บ้านเนี่ย <laughs> แม่บ้านนี่อยู่น้ำตื้นมื้อนี่ น้ำกำลังขุ่นปลากำลังง้อม ฮะ อืมเพิ่นได้ปลาใหญ่ ได้อีกแล้วพู้นน่ะ อุ้มขึ้นเลย เออตัวคู่มันน่ะซั่นว่ามันเราเว้าเล่น พี่น้อง โอ้หมานพอแล้วเจ้าน่ะคุ้มแล้ว อืม ว่าเขาสะดุ้งเฮาแน่ตอนนั้นร้องคือเขาสะดุ้งอยู่ ปาด มันก็บ่ไปเขาสะดุ้งเนาะโอ้พี่น้อง ปลาใหญ่ ปลาในใหญ่พี่น้อง นี่บักสองโลพุ่นละจ้านี่ พันไว้พันไว้พันไว้ <laughs> ฮะ เออมีแต่ผู้ย่างไก่แล้วเมื่อวานเราที่สองตัวอยู่เฮอนี่ มีแต่ผู้เดียวสัมปทานไว้เนี่ยได้แล้วเราจับได้แล้วว้าพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยแล้วพุ่น คู่กัน ตัวนี้ใหญ่กว่าเด้เนาะ อืม เราคุ้มทุนแล้วนั่นสามร้อย
สีหมวกบ่หรือสีอิหยัง แดงครึ่ง
ปลาใน
อืม
สิ่งละหลายขนาด
ได้แต่ปลานิลน้อยนั่นบ่ <laughs>
เอฟซีมากการน้อยละ
<laughs> บ่แม่นบ่ได้ใหญ่บ่เลยว่าน้อย บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยเล่นน้ำกับพ้องกัน หาปลาซอยกับพ้องกันพี่น้อง
ตำไปถึงเพื่อเดี๋ยวกินใจแล้ว เพื่อมันลอยแล้วเพื่อกุ้งน่ะพ่อใหญ่หลังกุ้งมันลอย
อืม เอ้อ หมานหมานว่างอีก <laughs> อือฮึ <laughs> ด่างนั่นพี่น้องปลาในใหญ่ นุ่มน้ำมันจอนเจ้าร้องเจ้าคือถือกอยู่ <laughs> อืม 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 ช่วงนาทีทองเบิดแล้วพี่น้องย่างยกแล้วบัดนี้
เอา ขายโลเท่าไหร่พี่ฟ้า โลเจ็ดสิบเอาคือพ่อร้อนร้อยแล้วล่ะ
มีแต่เหอะ คนกวนน้ำเนาะ
เอาได้หลายบ่อ่ะโอ้
อืม
เห็นตัวที่ไหนก็รอดกันเดียว
เอ้ยรอพี่เราอย่าขึ้นมาอั่นนั่นคักหลาย
อันนี้สองอ๋อ
อืม
อ่าเอามวนได้มั้ยเนี่ยมาลงจับปลา อันนี้สองจุดเจ็ดป่ะ
ปลาหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องสิเข้าสะดุ้งแล้ว <laughs>
เนาะ แต่ได้ แต่ได้ท่านเป็นขายอยู่นะครับ
อืม
ก็เอาเต้วันเจ็ดสิบ
อืม <laughs> ปลาสิเข้าสะดุ้งแล้วพี่น้อง <laughs> อืม
ตัวน้อย ตัวน้อยเพิ่นประกวดนะตั้งซื้อก็ได้ครับ
อืม
เออเออเอา เอาดูผลผลิตเออเออ
อ่าตอนต่อคนไปตรวจไปตรงไหนครับ นะครับเพิ่นเพิ่นขายโลละเจ็ดสิบ หกสิบเก้าบ่แม่ โอ้โหสูงกว่าดีนะ เออเด็ด
จริงไม่เป็นท่า
ได้สิบกิโล
ของโทรศัพท์มือถือซัมซุงสีดำนะครับ
หนุ่มหน้ามนเก็บห่านแล้วจ้า
มารับได้นะครับเด้อมารับได้อ้าวนี่เจ้าของ เรื่องแท้นะครับเออมาถ่ายรูปนะครับนี่แหละคนดีนะครับคนดีนี่คือ ไม่มีทั่วไปนะครับไม่มีทั่วไป
สิเศร้าแล้วเป็นบ่
มารับเออ เออนี่นะครับคือ เป็นคนที่มีน้ำใจประเสริฐนะครับ ของที่ก็เป็นของเจ้าของหรือคนก็เอานะครับทุกคนก็เอา
ป่าบ่ค่อยถึกแล้วพี่น้องหนุ่มหน้ามนแล้วสิเศร้าแล้วจ้า
นะครับนี่แหละครับคนไทยเฮา
อ้าวบัดสิเศร้าผันมันนะ
ที่ น้ำใจที่
ปลาตะเพียนน้อยเอาแน่นะ
ผมกับอารีนะครับเฮาอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
นิดน้อย
นะครับคนที่ ถูกไหม เออมาถ่ายรูปเออเออมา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  เออ นะครับเออเราต้องเชิดชูนะครับเชิดชูให้เพราะว่า คนที่ ที่เป็นคนดีนะครับในสังคมของเราทุกวันนี้
ไงแล้วพี่น้อง
การยกย่องและก็เชิดชูนะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งป่านำกันเนาะ
ที่เก็บได้ที่ไม่ใช่ของตัวเองนะครับท่านก็อุตส่าห์นำมาคืนให้กับเจ้าของนะครับ นะครับ
โอ้นี่พี่จ้ารางวัลที่หนึ่งเด้อกุ้งนี่พี่น้องนี่เจ้าของรางวัลกุ้งที่หนึ่งมีการประกวดกุ้งกับปลาพี่น้อง
ความยาวนะครับยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับ
เบิ่งนุ่มหนามน
แต่ขอให้มารับรางวัลนะครับ
เครื่องไก่ย่างพี่น้องนุ่มหนามนได้มือนี่
ถ้ามาช้าเนี่ย
บัตรสามร้อย
หายนะครับรางวัลหายนะครับ
ปลาราคาสามร้อย
เอาหาหน้าที่เพราะว่ารับรางวัลเนี่ย
ไหนพี่น้อง
เงินปัน
โอ้
ส่วนอันดับที่หนึ่ง
โอ้สำนี
จ้า
นะครับ
แล้วพี่น้อง
นางปลอดภัยสลักแก้วนะครับบ้านโนนหวายตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอนะครับ
นุ่มหนามนได้มือนี่ จ้า โอเคอยู่จ้า สามร้อยปลานิ่นก็ใส่งามอยู่ไปย่างแรง
ความยาวนะครับโอ้โหติดกันนิดเดียว
จ้า
ยี่สิบหกจุดห้าเซนติเมตรนะครับ
พี่น้อง
ตั้งน้ำหนักกับประมาณสี่ขีด
ประมาณนี้เนาะปลาก็สิเก็บไว้กินละพี่น้องไม่ได้ขายดอกจ้า
ครับ สองตัวโลสามตัวโล กุ้งไซส์เอถ้าขายก็โลละประต่ำกว่าแปดร้อยบาท
มื้อนี้เราก็ ขอปิดคลิปบ้านหนองโอนมื้อนี้ก็ส่งท้าย วันนั้น
อ้าวผมนับเลยเด้อมาฝ่ารางวัลอด
สิบสี่กุมภาครับพี่น้องวันวาเลนไทน์เนาะครับเนาะสำหรับผู้มีความรักครับพี่น้อง
โอ้แลนเลยว่ะเนี่ยล่มกับว่าลุกล่มกับล่ม
มื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาก็ขอลาแค่นี้แหละครับพี่น้อง
อ่าเรารางวัลกุ้งโดยท่านประมงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ